นี่คือถังที่จะอัดเต็ม นะฮะ อ่าดูนะนี่จะเอาให้เต็มเลยนะฮะนี่เอาให้เต็มนะครับ ท่านผู้ชมดูไว้นะครับนี่คือเอาให้เต็มนี่คือรอบที่สองในการอัดฉีดโฟมพียูโฟมเข้าไปนะครับผมขยายตัวดูตอนขยายตัวครับเดี๋ยวมันจะขยายตัวค่อยๆขยายนะครับขยายนะฮะ
พอแล้วพี่
อ่าปิดนะครับ
ดูตอนถังเต็ม
ถังจะบวมขึ้นแล้ว บวมนะฮะ
จะเด้งขึ้นมาแล้ว
อ๋อนี่นี่ฮะ เห็นได้ชัดนะครับว่าเวลาถ้าฉีดเต็มปุ๊บเนี่ยนะฮะ
จะเด้งจากตอนนี้ยังไม่เต็ม
เขาก็จะบวมขึ้นนะฮะเพราะความแน่นของโฟม
ใช่ครับอัดแน่นครับ
นะความอัดแน่นของโฟม นะครับนี่คือการอัดเต็มเนี่ยอันนี้คือครึ่งเดียวอ่ะท่านผู้ชมดูข้างใน ครึ่งเดียวนะ นี่ครับแน่น จะแข็งทั้งที เคาะไปเคาะมาอาจมีบาดเจ็บที่มือเราก็ได้เพราะมันแน่นมากนะท่านผู้ชมครับ